กระทรวงอุตสาหกรรมโชว์ผลสำเร็จขับเคลื่อนนโยบายการพัฒนา Soft Power สาขาอาหารผ่านโครงการ 1 หมู่บ้าน 1 เชฟอาหารไทย ได้รับเกียรติจากนางสาวจิราพร สินธุไพรรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี เป็นประธานในพิธีการปัจฉิมนิเทศ และมอบใบประกาศนียบัตรให้กับบุคลากรรุ่นแรกกว่า 1,300 คน ที่ผ่านการพัฒนาและเสริมทักษะสู่การเป็นเชฟ พร้อมสร้าง Train the Trainer 325 คนค่าต่อยอดอุตสาหกรรมอาหาร สร้างคุณค่าและเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจกว่า 1,500 ล้านบาท สอดรับกับนโยบายครัวไทยสู่โลก
เห็นได้เลยว่าหลาย ๆ ท่านซึ่งมีความฝันอยากจะเป็นเชฟ แล้วก่อนหน้านี้ไม่เคยได้มีโอกาสจะทำตามความฝัน บางคนเป็นวิศวกร บางคนก็ทำอย่างอื่นนะครับ มาวันนี้เนี่ยเขาสามารถที่จะเป็นเชฟปรุงอาหารได้ดี มีรสชาติที่น่าพอใจมากนะครับ แล้วก็หลายคนก็ตั้งใจว่าจะใช้ความรู้ที่มีอยู่เนี่ยในการที่จะไปประกอบอาชีพเป็นเชฟเป็นทูตวัฒนธรรม ในต่างประเทศด้วยนะครับ